เรียกได้ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆสำหรับสายปั่นสายป่วนหรือจริงๆแล้วพวกนี้เป็น FC ปลอมกันแน่ที่คอยสร้างความแตกแยกให้วงการหมอลำโดยเฉพาะน้องยูกิกับน้องอุ๋งอิ๋งศิลปินสาวน้อยมากความสามารถรอบนี้เข้ามาในพื้นที่ YouTube ของไหทองคำเลยโดยได้เข้ามาคอมเมนต์คลิปที่น้องยูกิได้ร้องเพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์โดยคอมเมนต์ว่าสังเกตนักร้องลูกทุ่งแต่ละคนพอเห็นน้องอุ๋งอิ๋งชอบร้องเพลงรุ่นเก่าๆน้องอุ๋งอิ๋งดังนักร้องแต่ละคนก็เลยร้องเพลงลูกทุ่งเก่าๆเลียนแบบน้องอุ๋งอิ๋งเกือบทุกคนเลยถึงสิร้องเลียนแบบสำใดม่วนสำใดกะสู้เสียงอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ได้ดอกเสียงอีหลาอุ๋งอิ๋งร้องเป็นเสียงตัวเองแบบบ่ปรุงแต่งดัดเสียงคือนักร้องทั่วไป ปากแบบนี้เรียกได้ว่าปากไม่มีหูรูดเลยทีเดียวแก่เฉยๆแต่ไม่น่าเคารพควรที่จะแสดงความยินดีชื่นชมเด็กที่มีความสามารถต่อมาก็ได้มีคอมเมนต์ของแฟนคลับเข้ามาตอบโต้ว่าใครหรออุ๋งอิ๋งไม่รู้จักรู้จักแต่น้องยูกิร้องเพลงเพราะมากๆทันใดนั้นก็มีข้อความเหล่านี้ได้แชร์สู่โลกออนไลน์ทำให้เหล่าบรรดา FC เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือดเรียกได้ว่าศึกนี้ไม่น่าจบง่ายๆจริงๆอย่าว่ายายเถอะยายแก่แล้วความคิดจะบ่ค่อยฉลาดปานใดเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆโดยเฉพาะคอมเมนต์นี้ FC แบบนี้แหละที่ทำให้คนอื่นเกลียดน้องมองน้องไม่ดีทั้งที่น้องก็อยู่ของน้องดีๆน้องกะแค่เด็กคนหนึ่งหยุดได้หยุดเด้อ FC ที่ชอบสร้างความแตกแยกให้ศิลปินแบบนี้ฮะคลิปนี้เขาไปร่วมงานรำลึกแม่พุ่มพวงดวงจันทร์หน้าสิแตกได้เด้อสาวเขาประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กเพลงลูกทุ่งเป็นว่าเล่นเอาความสวยให้มันสู้เขาให้ได้ก่อนไหมหนูไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอกร้องเพลงดีแต่เสียงคุณภาพไม่ได้ต่อมาในขณะเดียวกันก็มี FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาคอมเมนต์คนที่เขาเป็น FC น้องจริงๆเขาไม่ทำแบบนี้หรอกครับผมก็เป็น FC น้องก็ไม่เคยเอาน้องไปเปรียบเทียบกับใครหรือเอาไปคุยข่มใครแต่ผมก็เป็น FC วงอื่นด้วยเรียกได้ว่าศึกนี้ไม่น่าจะจบลงง่ายๆเพราะยังเปรียบเทียบไม่หยุดจริงๆซึ่งดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็น FC จริงๆอาจจะเป็นสายปั่นสายป่วนเพราะมันมากเกินไปถึงขั้นมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของศิลปินคนอื่นเข้ามาเปรียบเทียบศิลปินที่ตัวเองชอบถ้าคนมีสติปัญญาเขาคงไม่ทำแบบนี้เขาคงคิดไว้แล้วว่านี่คือพื้นที่ของคนอื่นเดี๋ยวศิลปินของตัวเองจะเดือดร้อนซึ่งลักษณะการพิมพ์แล้วทำให้หลายคนเข้ามาบูลลี่ว่ายายคนนี้ไม่ได้หนังสือพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกหลายคนก็พิมพ์บอกว่าเขียนภาษาไทยให้ถูกก่อนอย่ามั่นหน้าซึ่งเป็นการเสียมารยาทมากๆการที่เข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ของศิลปินคนอื่นศิลปินคุณภาพดี แต่ FC คุณภาพต่ำอย่าให้เขาพูดกันแบบนี้ เพราะในพื้นที่ของเขาก็มีไว้สำหรับชื่นชมศิลปินที่เขารักเท่านั้น ไม่ได้มีให้ใครคอยมาแซะคอยมากัด หรืออวยศิลปินของตัวเองมาเปรียบเทียบกับเขา ดังนั้นถ้ามองเป็นกลาง ก็ไม่แปลกที่เขาจะตอบโต้อย่างดุเดือด ฝากไว้ให้คิด